เฮ้เฮ้สวัสดี วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft แต่ตัวที่เราเล่นมันจะเป็นอันเนี้ย อันตรงกลางนี้เลย อันที่เราชี้อะตรงเนี้ยอันเนี้ย กดเข้าไป มันก็จะเป็น Minecraft แบบนี้ไปเลย ละครของเราก็ตัวนี้แหละ แป๊บนึง ฮึบโอเค เรามีโล่อยู่หนึ่งใบ ที่ โอ้โห เรามาใน Nether แล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ย วิธีนี้ดีที่สุด สำหรับ Minecraft อื่นนะ แล้วเราก็จะมาอยู่บนโลกกว้างใหญ่ ถามว่าทำไมขุดตรงนี้ ดูตรงนี้นะ แป๊บ วี ประตู ถูกต้องครับ แบบ ประตูไปอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ชึบชึบ คือแบบมันอยู่ห่างกันนิดเดียว แล้วขุดขึ้นไปอีก คือเราไม่ได้เป็นแบบ จะพูดยังไง แต่ยังไงก็อยากทำแบบนี้มานานแล้วแหละ แบบ ทำ100 วันใน Minecraft อะ แต่ว่ามาบางคลิปนะ ดูดิ นี่คือจุดที่ประตูอยู่ คือหน้าประตูอะ มาสร้าง ไม่สามารถสร้างได้หรอ ไม่ได้ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็มาเจอนะ โอเค กลับโลกกัน ดูประตูที่ทำไว้ โคตรสวย โอ้ เดี๋ยวจมน้ำ เดี๋ยวจมน้ำ โพสเข้าไป โพสให้โง่เลย ข้างหลังเนี้ย ไม่สวย ไม่สวย ข้างหลังเนี่ยมันเป็น แบบจะพูดยังไงอะ มัน ไม่ได้อะ ทำทีมแบบกวนตีนเหมือนคนอื่นเขาอะ โอ้โห วางบล็อกก็พลาด จึ๊บ ตอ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  ตอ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  ไหนใครชอบให้เราเล่น Minecraft แบบนี้บ้าง เราไม่รู้หรอก โอ้ย โฆษณา โฆษณาเต่าล้านปี เราขอไม่ โอ้ย เราไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไร แต่มันขึ้นเอง เราไม่เกี่ยวนะ
Play Park.
ได้ยัง อาย ได้แล้ว โห ประหลาดเลยนะเนี่ย ดูจากละอองก็รู้ ว่ามีประตู Nether คือแบบละอองมันสวยนะ ดูดิละอองโคตรสวยเลย เราชอบละอองมันมาก แต่ตรงนี้เราจะทำเป็นขั้นบันไดดีไหมเนี่ย ทำก็ได้นะ ไม่เสียหาย เราทำดีกว่า คือแบบ การออกแบบแบบเนี้ยเราไม่ได้ตั้งใจจะสร้างหรอก แต่คือแบบมันอยากสร้างอ่ะ เริ่มมาสร้างประตู Nether อีก <gasps> ดอกเอ้ย มีใครบ้างเริ่มมาสร้างประตู Nether เลย ไม่เมจ้ะไม่เม มีลือคนเดียวมั้ง แต่ความจริงไม่ได้เริ่มมาแล้วสร้างประตู Nether เลยนะ จะมีสร้างอย่างอื่นก่อนด้วย อีกเยอะแยะมากมายอ่ะ นี่ไงให้ เยอะ แยะมากมาย เราขึ้นแบบนี้ดีกว่า มันจะได้แบบเร็วๆหน่อย เฮ้เธอช่วง เฮ้เธอทำไรมาน่ะ นะจ๊ะ มองมองเฮ้เธอทำไรมาน่ะ เฮ้เธอทำไรมาน่ะ ช่วงนี้เข้าบุญ เข้าวัดทำบุญบ่อยๆอ่ะ หยุดไว้แค่นี้ก่อน 4 นาที แล้วเราค่อยมากันใหม่ บ๊ายบาย